สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ วันนี้พ่อก็หยาพาพี่พาน้องมาแวะเบิงมัน นะครับ มันพวงพันพวงเพ็ชรนะครับ หลังจากที่เฮามาใส่ปุ๋ยไว้นะครับไถกบปุ๋ยไว้แล้ว แล้วมันบ่มีฝนนะครับ แล้วก็เฮาก็เลยได้เอาไอ้ มาฉีด ปุ๋ยน้ำนะครับทางใบฉีดฮอร์โมนแล้วพี่น้อง มาสังเกตการเปลี่ยนแปลงของมันนะครับ นี่ มันก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ก็ เบิ่งสิดีขึ้นจากกว่าเก่านะครับ ใบก็เริ่ม อันนี้แน่แล้ว หลังจากที่เป็นเหี่ยวๆเฉาๆอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนลักษณะใบขึ้นมานะครับ ฉีดไป สามรอบแล้วครับ แปลง แปลงเล็กๆนี่ครับสองแปลงนี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ เอามาไถเก็บลูกหญ้าอิหยังเรียบร้อยไปแล้วใส่ปุ๋ยไว้แล้วพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับผม เอ่อมันแปลงนี้ก็สิ ใกล้สิฮอดสองเดือนแล้วเด้ครับ ประมาณ เดือนครึ่งนะครับ ประมาณ นี่แหละถ้าจำบ่ผิดนะครับ ประมาณ หนึ่งเดือนกับอีกสองสัปดาห์นี่แหละครับ สี่สิบห้ามื้อพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า โอ้ยบ่แม่นขออภัยครับผมบ่แม่นสี่สิบห้ามื้อแล้ว มันจะแต่สองเดือนแล้วนะครับ น่าจะสองเดือนแล้วล่ะหรือแนวใดนี่แหละ ประมาณเรานะครับ พอก็หยาจื้อบ่ได้นะครับ หลังจากที่ ก่อนที่เราจะไปเกี่ยวข้าวนะครับเรามา เราก็ได้มาปลูกไว้นะครับ แล้วก็เกี่ยวข้าวเสร็จ เราก็มาใส่ปุ๋ยนี่พี่น้อง เราก็มาใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ แล้วก็ไถกบไว้ ก็บ่มีฝนอีกเลยครับบัดนี้เราก็เลยมาฉีดปุ๋ยน้ำปุ๋ยฮอร์โมนนะครับฉีดปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเกล็ดที่พ่อก็หญ้าใส่นะครับก็จะใช้สูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับพ่อก็หญ้าจะฉีดเพื่อให้ ได้ใบได้ลำต้นแล้วก็มีหากน้ำน้อยหนึงนะครับเลี้ยงๆไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ่แม่นเร่งดอกครับฉีดไปเอาใส่สูตรนี้ซะก่อนนะครับช่วงแรกๆเดือนสองเดือนสามเดือนแรก พ่อก็หญ้าจะใส่ประมาณนี้นะครับ เพื่อพี่น้องท่านใดอยากเอาไปฉีดเบิ่งนะครับ ไปซื้อปุ๋ยเกล็ดล่ะครับมาฉีดเอา เพราะว่าช่วงนี้มันแล้งนะครับ ดูฉีดเอาจักหน่อยพี่น้อง ถ้าบ่เฮ็ดก็แฮ่งแต่สิบ่ได้ผลนะครับ ก็ สิอยู่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ที่พ่อก็หญ้าซื้อมานะครับ ของปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งนะครับ อ่าบ่ได้ระบุยี่ห้อนะครับตัวแต่ว่าให้เป็นสูตรนี้ สามสิบ ยี่สิบ สิบ นะครับ ช่วงแรกๆที่พ่อก็หญ้าใช้ แล้วก็หลังจากที่มันที่พ่อกอหญ้าเคยใส่นะครับ หลังจากที่มันผ่านสามเดือนไปแล้วสี่เดือนจังซี่พ่อกอหญ้าจะไปใส่ศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับปุ๋ยเกล็ดนะครับบ่ได้ใส่เม็ดอีกนะครับพ่อกอหญ้าจะใส่ปุ๋ยเกล็ดฉีดอีกรอบนึงนะครับ ก็คือใส่สูตรศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับ เพื่อฉีดให้มันไปเร่งแป้งเร่งหยังนะครับ เพราะว่ามัน สามสี่ เดือนมันก็เริ่มเป็นหัวแล้วพี่น้อง เราก็ฉีดสูตรฉีดสูตรเร่งหัวบ่เพิ่นเดินนะครับ ก็นั่นแหละครับก็ฉีดประมาณนี้ มันก็สิตามที่พ่อกอหญ้าเคยเฮ็ดนะครับ ได้ผลบ่ก็ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าบ่ถึงขั้นกับว่าสุดสุดนะครับบ่แม่นว่าแบบสุดยอดโอ้ยเฮ็ดส่ำนี้แล้วได้สุดยอดนะมันบ่แม่นนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ มันขึ้นอยู่กับตอนเริ่มต้นนะครับ เอ่อตั้งแต่เราปรับปรุงดินพี่ล่ะพี่น้อง ปรับปรุงดินก่อนปลูกนะครับ การเตรียมแปลงนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่พ่อกอหญ้าเฮ็ดพ่อกอหญ้าจะ จะใช้ผานผานสามนะครับ หรือว่าผานบุกนะครับไถให้ลึกนะครับ รอบแรกไถเบิกหน้ามันนะครับพ่อกอหญ้าเพราะว่าเราบ่มีเครื่องระเบิดดินดานนะครับบ่มีริปเปอร์ระเบิดดินดานพ่อกอหญ้าก็เลยใช้ผานสามไถลึกๆนะครับ ไถลึกเราก็นานแล้วล่ะครับ เพราะว่าเราได้ไถช้านะครับรถเรามันคันบ่ใหญ่นะพี่น้องก็ไถช้าๆนะครับ แต่ว่าไถให้ลึกที่สุด แล้วจั่งมาโรยขี้ไก่แกบอิหยังนะครับ แล้วก็มาไถพรวนนะครับ โดยใช้หาผานหกผานเจ็ดเรานี่แหละครับ ไถอีกรอบหนึ่ง ถ้าดินมันยังเป็นก้อนอยู่ก็พ่อกอหญ้าก็จะใช้โรตารี่ปั่นนะครับ แต่ว่าถ้าดินแปลงใดที่เราไถแล้ว มันนวลดีก็บ่ได้ใช้โรตารี่นะครับ ก็คือเอามาปลูกเลยนะครับ เพราะว่าพ่อกอหญ้าใช้เครื่องปลูก ก็สภาพดินแถวบ้านพ่อกอหญ้ามันจะบ่ค่อยดีนะครับ ก็จะปลูกได้อยู่ระยะนี้ครับ เนี่ยหกสิบเซนครับระยะต้นนี่ระยะร่องก็เมตรยี่สิบนะครับ ระยะต้นหกสิบเซนนะครับได้ประมาณนี้ถ้าปลูกห่างก็ก็ดีอยู่ดอกครับถ้าเราบำรุงถึงเอ่อว่าอิหยังก็เราปรับดินได้ปรับสภาพดินได้ดีนะครับก็ปลูกห่างกว่านี้ก็ได้อยู่แต่ว่าเนื่องจากว่ามันต้นทุนในการที่เราสิเฮ็ดสิสร้างน่ะมันมันบ่ค่อยมีนะพี่น้องก็เราก็เลยปลูกส่ำนี้นะครับค่อยเฮ็ดไปเรื่อยนะครับ เก็บสะสมเงินที่ขายได้น่ะมาแล้วไปซื้อวัสเอ่อวัสดุปะมาปรับปรุงดินนะครับ วัสดุปรับปรุงดินอิหยังพวกพวกขี้ไก่แกบพวกหยังนี่แหละครับเราจะเฮ็ดไปตามนี้นะครับ อันนี้เป็นแนวทางซื่อๆนะครับจักถูกจักผิด แต่พ่อข้าวหญ้าเคยเฮ็ดจั่งซี้นะครับอ่าพี่น้องท่านใดอยากนำไปใช้เบิ่งหรือว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ก็แนะนำพ่อข้าวหญ้านำนะครับผมเอ่อเราก็สิคอยศึกษาเรียนรู้ไปนำกันนะครับ เกี่ยวกับมันสำปะหลัง นะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอกอหญ้านำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พอกอหญ้าเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ สิ่งใดที่มันดีก็ เอาไปใส่นะครับ สิ่งใดที่มันผิดก็แนะนำพอกอหญ้านำคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ